เนาะจ้ะเนาะ อันเก่าก็พร้อมกินแล้วก็มี หอมแล้วจ้าถ้วยนี้หอมแล้ว แซ่บ ซื้อเพิ่นก็แพง เฮาก็จัดเก็บไว้ถ้ากิน พอประมาณ หอมแล้วจ้าถ้วยนี้หอมแล้ว แซ่บ บ่เคยเฮ็ดปลาแดกได้จักเทื่อจ้าปีนี้ได้ปลาแดก มาเด้อผู้ใดอยาก ผู้มันเป็นแล้วนี่ มีถังขนมเป่าๆก็เอามาไว้เก็บไว้ เอาเองเลย ด้วยความเพียรความพยายามเนาะจ้ะเนาะ ในที่สุดก็มีปลาแดกปลาร้ากิน ปรุงปลาแดกก่อนเนาะจ้ะเนาะ ปรุงปลา หอมแล้วจ้าถ้วยนี้หอมแล้ว แซ่บ สิได้ใส่แกงสิได้ ปิ้งย่างกินแล้วนี่ หอมแล้วจ้าถ้วยนี้หอมแล้ว แซ่บ มาเด้อมาเด้อมาเอาปลาแดกไปกินเด้อผู้ใดอยาก <laughs> ปลาแดกไว้ถ่ายกินก่อน ปรุงแปลงไว้โอ้ดีคักดีคัก ขัวเขาจะ มาเด้อผู้ใดอยาก ผู้มันเป็นแล้วนี่ คือหยังนี่ ปลาขาวซอย เป็นแล้วตัวนี้ได้ หอมแล้วจ้าถ้วยนี้หอมแล้ว แซ่บ ตัวนี้สิอัดไหมนี่ จัดเก็บ เล็กๆน้อยๆเนาะ ในที่สุดก็มีปลาแดกปลาร้ากิน ปรุงปลาแดกก่อนนะจ้าเนาะ ปรุงปลาเอาเองเลย ด้วยความเพียรความพยายามเนาะจ้าเนาะ เอาเองเลย ด้วยความเพียรความพยายามเนาะจ้าเนาะอยู่พอได้กิน ได้สองกระปุก1 ปีที่ผ่านมาก็กินได้ หากระปุกมาอัดก่อน แซ่บหอม <laughs> คือหยังนี่ ปลาขาวซอย เป็นแล้วตัวนี้ได้ แซ่บหอม <laughs> แซ่บหอม <laughs> ข่อยบ่ได้ซื้อแล้ว ข่อยซื้อมาข่อยยังเฮ็ดหล่นข่อยยังเครียดข่อยยังเหลือใจ <laughs> แกะใส่กระ หอมแล้วจ้าถ้วยนี้หอมแล้ว แซ่บ วิถีบ้านบ้าน ได้ปลาน้อยมากก็สะสม หากระปุกมาอัดก่อน ปุก จำเทถิ่มเบิด ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณผู้แวะมา ขอบคุณผู้รับชมนะคะ วิถีบ้านบ้าน ได้ปลาน้อยมากก็สะสม ไว้ถ้ายัด ไว้ถ้าอัด ปลาร้าปลาเจ้าเนาะจ้าเนาะ เป็นตาแซ่บ ขั่วข้าวหอมๆ แซ่บคัก มาเด้อ มาเด้อ มาเอาปลาแดกไปกินเด้อ ผู้ใดอยาก <laughs> จัดเก็บ เล็กๆ น้อยๆ เนาะ ไว้ถ้ายัด ไว้ถ้าอัด ปลาร้าปลาเจ้าเนาะจ้าเนาะ เป็นตาแซ่บ ขั่วข้าวหอมๆ แซ่บคัก ปุก จำเทถิ่มเบิด ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณผู้แวะมา ขอบคุณผู้รับชมนะคะ ตัวนี้สิอัดใหม่นี่ กระปุกนี่แหละ นี่ ปลาแดกไว้ถ้ากินก่อน ปรุงแป้งไว้ โอ้ ดีคัก ดีคัก ขั่วข้าวซื้อเพิ่นกะแพง เฮาก็จัดเก็บไว้ถ้ากิน พอประมาณ บ่เคยเฮ็ดปลาแดกได้จักเทื่อจ้า ปีนี้ได้ปลาแดก หอมแล้วจ้า ถ้วยนี้หอมแล้ว แซ่บ กระปุกนี่แหละ นี่ ถ้วยนี้เป็นแล้วหอมขนาด เป็นตาจ้ำตาจิ้ม ตัวนี้สิอัดใหม่นี่ ปลาแดกไว้ถ้ากินก่อน ปรุงแป้งไว้ โอ้ ดีคัก ดีคัก ขั่วข้าวจ้า อยู่พอได้กิน ได้สองกระปุก 1 ปีที่ผ่านมาก็กินได้ ตัวนี้สิอัดไหมนี่